สวัสดีค่ะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าใครเข้าไปดูใน YouTube เนี่ย คลิปของเอ่อของตัวเองก็จะโพสต์สั้นหน่อยนะคะ ก็อาจจะปนกับคลิปของเอ่อ ในการเผยแผ่ธรรมะคำสุภาษิตคำสอนคำตรัสสอนของ เอ่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือว่าโอวาทธรรม โอวาทคำสอนของครูบาอาจารย์นะคะ ก็ เพราะว่าจะมาผสมให้ได้เรียนรู้เรื่องหลักของอริยสัจสี่นะคะ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะคะ ให้ทุกคนเข้าใจเรื่องหลักของการปฏิบัติโดยแท้นะคะ เอาใจกลางแกนกลางก็คือเอาใบไม้กำมือเดียวนะคะ มาขยี้ขยี้ให้มันแบบ อ่าบทขยี้ให้มันแบบเข้าถึงธรรมได้เลยนะคะ ก็คือว่า สำหรับผู้มีสติปัญญานะคะ เอ่อสำหรับบัวใกล้บานแล้วหรือบัวปิ่มน้ำหรือว่า เอ่อ ถ้าถ้าบัวใต้ตมเนี่ยพูดเลยว่ามันก็ยากที่จะเข้าใจธรรมนะคะ เพราะว่า <coughs> บางคนเนี่ยพอเห็นเราพูดลักษณะที่เหมือนว่า เหมือนว่าเข้าใจเหมือนเขาเข้าข้างเหมือนเชียร์อาจารย์น้องเป็ดขวบเนี่ยเพราะว่ามันเป็นดราม่าอยู่ตอนนี้เนาะ ก็จะมีคนมาถล่มด่าในช่อง TikTok ในช่อง YouTube นะคะ ตอนนี้ก็เลยปิดนะคะ ปิดคอมเมนต์เพราะว่า <coughs> ไม่ได้กลัวอะไรนะคะ ก็ไม่ได้ให้ค่าอะไร แต่ว่ามันก็ยังมีคนแอบไป ใช้คำหยาบคายหรือคำที่ไม่เหมาะสมในช่องคอมเมนต์ที่แบบว่า มันมีจังหวะไหนเม้นได้เขาก็จะระบายอารมณ์ตรงนั้นน่ะนะคะ แต่ก็บอกไว้ก่อนนะคะว่า เอ่ออาจจะแคปไปก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นเพื่อนกับทนายธรรมราชอยู่นะคะ ก็อาจจะแคปไปก่อนแล้วก็เอาไปฟ้องทีเดียวนะคะ <laughs> สักได้สักร้อยคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่อยไปฟ้องทีเดียวนะคะ ดีไหมคะ ถามว่าไม่ใช่ไม่ปล่อยวางไม่ได้ แต่มีใจเมตตา เหมือนกับว่า เออเราก็ต้องตี ตีด้วยธรรมะก็คือว่าบางครั้งเนี่ยกฎหมายเนี่ยถ้าเรามีมีกฎหมายเนี่ยเราก็ต้องใช้ให้เป็นถูกไหม ถ้าเราใช้กฎหมายไม่เป็นน่ะ กฎหมายก็จะมาทำร้ายเราถูกไหมคะ แต่ถ้าเราใช้กฎหมายเป็นน่ะ กฎหมายก็จะช่วยเราปราบปราม คนที่แบบทุจริต อ่ะ คนที่แบบว่าขโมยขโจร คนที่ไปทำร้ายร่างกายคนอื่น คนที่แบบว่า อ่า ดูหมิ่นประมาทกล่าวหากล่าวโทษ ด่าทอคนอื่นด้วยคำหยาบคายอย่างเงี้ยนะคะ มันก็อยู่ในกฎของศีลห้านะคะ เรื่องกฎหมายเนี่ย อ่า มันก็สามารถที่จะใช้กฎหมายบังคับได้ ก็บอกเอาไว้ก่อนนะคะ ถ้าใคร คิดดีพูดดีทำดี อนุโมทนาสาธุการด้วยนะ ขอให้สำเร็จสมประสงค์ทุกสิ่งทุกประการ ก็จะมาเล่าให้ฟังเรื่องนี้แหละว่า ถ้าใครคอมเมนต์ไม่ดี มาหมิ่นประมาทเราว่า เออ ทำไมเรามีโพสต์คะแนน เรามีขายคอลลาเจน เอ่อ เรามีแต่งตัวแบบ เอ่อ ใส่เสื้อสายสายสายเดี่ยวบ้างวับวับแบมแบมบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกไว้ก่อนว่า ต่อให้คุณบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์น่ะ คุณก็มีกายสังขารมีจริตถูกไหมคุณก็ต้องกินอาหารเสริม อาหารเสริมเนี่ยมัน อรหันต์กินแล้วมันเป็นบาปไหมล่ะใช่ไหม อรหันต์เขาไม่ได้มีเจตนากินอาหารเสริมเพื่อจะไปทำร้ายใครนี่ เขาก็ต้องกินอาหารเสริมด้วยการที่จะรักษาสังขารให้อยู่นานที่สุดเพื่อเผยแผ่ธรรมะเพื่อช่วยคนถูกไหมคะ ถ้าสมมุตินะถ้าสมมุติว่าเปรียบเสมือนว่าถ้าถ้าถ้าฉันเป็นอรหันต์เนี่ยฉันก็จะเลือกทานอาหารเสริมที่ดีดีที่สุดในโลกเลยเพื่อจะรักษาร่างสังขารเนี่ย เอาไว้เผยแผ่ธรรมะเอาไว้ช่วยคนจริงไหมคะ <coughs> มีใครอยากเผยแผ่ธรรมะตอนแก่บ้างตอนที่มันพูดไม่ไหวไม่มีแรงพูดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อันนี้สมมุตินะสมมุติได้เฉยว่าถ้าถ้าเราประพฤติดีปฏิบัติชอบถ้าเราเป็นโสดาสกิทาอนาคาหรืออรหันต์หรือเราจะยังไม่ถึงก็แล้วแต่เราก็มีสิทธิ์จะใส่เสื้อผ้ายังไงก็ได้ มันก็ไม่ถึงขนาดใส่ชุดว่ายน้ำแล้วมาเอาคลิปมาอยู่ในโพสต์ธรรมะถูกไหมคะอ่ะ มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากให้ใครมาแบบ เอ่ออ่าตำหนิหรือว่า <coughs> เขาเรียกว่าโรคติติงขนาดนั้นแต่ว่าเราก็ทำได้ด้วยว่าอ่ะสมมุติเราเกิดเป็นคนฝรั่งเนี่ย เอาจริงๆจริตของตัวเองเนี่ยบอกเลยว่า เป็นคนขี้อึดอัดมาก <coughs> เป็นคนที่แบบว่าตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยถามว่าใส่เสื้อผ้ามิดชิดไหมมิดชิดตลอดแต่ พอหลังๆตั้งแต่ปฏิบัติธรรมเนี่ยเอาจริงๆอ่ะไม่รู้ว่า จะอธิบายยังไงมันเป็นเรื่องของอจินไตยเนาะเป็นเรื่องของอ่าปัจจตังก็คือมันจะรู้สึกอึดอัดอ่าสมมติว่าหลวงพ่อเนี่ยหลวงปู่หลวงพ่อท่านใส่เอ่ออังสะใช่ไหมเรียกว่าอังสะเนาะชุดพระเนี่ย <coughs> แล้วท่านก็ไม่ได้อ่าข้างในท่านก็ไม่ได้ใส่อะไรเนาะจริงๆแม่ชีก็เหมือนอย่างนั้นแหละเหมือนกันก็เขาปล่อยวางเขาก็ไม่ได้ใส่อะไรข้างในชุดข้างในเขาไม่ได้ใส่อย่างเงี้ย พอใส่แล้วก็จะบอกว่าเป็นกิเลสอย่างเงี้ย มันก็ต้องพิจารณาด้วยเพราะว่า พิจารณาว่าควรใส่หรือไม่ควรใส่แต่เป็นพระเป็นชีท่านก็ต้องไม่ใส่อยู่แล้วไง ใช่แต่ทีนี้ถามว่าถ้ามีคนบรรลุธรรมเป็นพระโสดาพระสกิทาอนาคาอรหันต์ล่ะ ที่เขาไม่ใส่ข้างในเนี่ยเป็นเพราะเขา เอ่อแต่งตัวล่อแหลมหรือเขาไม่ใส่เสื้อผ้ามัดชิดเนี่ยเป็นเพราะเขาแต่งตัวล่อแหลมเพื่อยั่วยวนใครเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่ามันบรรลุที่จิตอ่ะ <coughs> จิตของคนเราเนี่ย ถ้ามันบรรลุแล้วมันก็เหมือนจิตประภัสสรอ่ะเหมือนจิตประภัสสรที่บอกว่ามันมันไม่มีตัวกิเลสอะค่ะ มันไม่มีตัวจะไปทำร้ายใครอะต่อให้เขาใส่ชุดว่ายน้ำเดินต่อให้ผู้ชายเขาเดินแก้ผ้าอยู่อะ เขาก็ไม่มีเจตนาจะไป <coughs> พาใครตกนรกหรือไปทำร้ายใครอ่ะไม่มีเจตนาไปข่มขืนใครหรือไม่มีเจตนามาให้ใครข่มขืนหรอกอ่า มันมีเรื่องเล่าที่บอกว่าพระอรหันต์โดนข่มขืนนะคะไม่รู้ว่ามันอยู่ในพระไตรปิฎกหรือเปล่าแต่พระอรหันต์องค์นั้นน่ะ ที่โดนข่มขืนนะไม่ใช่แต่งตัวโป๊เปลือยนะ ไม่ได้มีเรื่องว่าโป๊เปลือยหรืออะไรแต่เขามีเรื่องที่ว่าเขามีกรรมมีกรรมเป็นโสเภณีหรือมีกรรมข่มขืนอะไรนี่แหละ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามีในพระไตรปิฎกหรือไม่มีเพราะว่าจำครูบาอาจารย์มา เอาจริงๆนะตัวเองขอพูดเลยว่า <coughs> สาบานให้ตายเลยนะว่าเออ เราอะเน้นปฏิบัติเน้นปฏิเวท เราไม่ได้เน้นปริยัติเลยเพราะจริตเราไม่ได้ชอบปริยัติอะไรมากมายแล้วเราก็ไม่ได้มีเวลาศึกษาปริยัติเลยในชีวิตของเราอะอยู่กับการ ทำมาหากินแล้วก็เลี้ยงชีพชอบการงานชอบอะไรก็ว่าไปแต่หลังจากช่วงปฏิบัติอุกิจนะคะ ช่วงอุกิจอ่ะไม่ได้ทำงานหรอกค่ะแต่ว่า ก็มีสัมมาอาชีพบ้างเป็นบางครั้งหมายถึงว่าก็ทำบ้างไม่ทำบ้างแต่ว่าเวลาที่ใช้ไปอ่ะมันใช้กับภาคปฏิบัติไงคะมันใช้กับการนั่งสมาธิการเดินจงกรมการเข้าถ้ำปฏิบัติหรือ การ <coughs> เลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวดูแลเด็กหรือดูแลบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็คือธรรมชาติทั้งหมดมันก็คือธรรมะทั้งหมด ก็เคยตอนที่ไปบวชเป็นแม่ชีเคยคิดเหมือนกันว่า เรามีอารมณ์นิพพานอ่ะเรารู้สึกเอ่อทุกข์เรารู้สึกว่าเห็นทุกข์นะเราเห็นกิเลสเห็นกรรมแล้วก็เอ่อเรารู้สึกว่าเราอาจจะจะต้องชาติสุดท้ายหรือเราบรรลุธรรมอะไรประมาณนี้นะสมมุตินะ เราก็เอ๊ะบวชชีแล้วเราจะไปบรรลุยังไงอ่ะเวลาเราหลับตาจิตมันก็สงบอ่ะ แต่มันนี่มันคือนิพพานเหรอมันไม่น่าใช่นะ นิพพานมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ ก็มารู้ว่าเออ อันนี้สมมุตินะ เราจะฟังเล่าจากครูบาอาจารย์ผู้บรรลุหรือว่าจะคิดว่าตัวเองบรรลุเองก็ได้สมมติอันนี้สมมติเฉยๆนะใครจะเชื่อไม่เชื่อก็ได้ ในที่สุดเราก็รู้ว่า <coughs> คนจะบรรลุเนี่ย มันก็ไม่ได้ง่ายนะ คือมันต้องสะสมบุญบารมีมาแล้วมันต้องมีอารมณ์นิพพานกำลังแรงอ่ะมันถึงจะบรรลุชาตินี้ได้อ่ะถ้าเขาไม่แรงมากถ้าเขาไม่แรงมากเขาก็อาจจะเป็นโสดาบันไม่แรงมากก็เป็นสกิทาไม่แรงมากก็เป็นอนาคาก่อนภายในสามชาติเจ็ดชาติแต่ถ้าแรงมากเนี่ยพอมันไปโสดาบันปุ๊บมันกระโดดขึ้นไปถึงสกิทานาคาอรหันต์ได้ภายในหนึ่งวันหรือหนึ่งอาทิตย์ได้เลยนะ อันนี้คือมันเป็นประสบการณ์ตัวเอง จะเรียกว่าจำครูบาอาจารย์หรือประสบการณ์ตัวเองก็ได้แต่ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นตัวเองเป็นอรหันต์นะเพราะว่าไม่อยากโดนโจมตีนะคะไม่ไม่ได้ต้องการรับภาษานะที่แบบคนที่เป็นบัวใต้ตมมาปฏิฆะปามาสหรือมาจำกัดอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้สามารถอยากจะรับขึ้นตรงนั้นภาษาตอนนั้นตรงนั้นนะก็ขอบอกไว้ก่อนว่าเราสมมุติเฉยๆนะ ก็เหมือนอย่างเรื่องอาจารย์น้องแปดขวบเนี่ยถ้าสมมุติเฉยๆอ่ะเราใช้อภิญญามองเราก็รู้ว่าอ๋อเป็นอนาคามีจริงจะมาบรรลุเป็นอรหันต์จริง อ่าแล้วถ้าเราก็ไม่สามารถจะพูดได้ว่าอ๋อเราเห็นจริงนะว่า เขาเป็นอนาคาแล้วก็กลับมาเกิดอีกได้ ถึงแล้วถ้ามันจริงขึ้นมาถึงเป็นภาคปฏิบัติเรารู้ว่ามันจริงขึ้นมาเนี่ยเราก็พูดไม่ได้ถูกไหมเพราะเราไม่พร้อมที่จะโดนปรามาสเราไม่พร้อมที่จะโดนปฏิฆากล่าวหาแต่ว่าอาจารย์น้องเขาอะเขามีมือมือมือซ้ายมือขวาเขามีอ่าพ่อแม่มีทนายมีหลายคนที่คอยปกป้องคอยช่วยสังขารร่างกาย อ่าอาจารย์น้องเขาก็ยังสามารถรับสิ่งเหล่านี้ได้อยู่อ่าถ้าเขาเกิดมาตีคนตีคนในธรรมะเนี่ย เขาก็ทำได้แล้วก็สันนิษฐานไว้นะสันนิษฐานล่วงหน้าว่ากรณีอย่างเงี้ย ถ้าศาลตัดสินมาเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่พ่อแม่และทนายหรือว่า คนที่อยู่ในสำนักเอ้ยไม่ใช่คนที่เป็นสาวกหรือลูกศิษย์อย่าไปติดคุกอะไรขนาดเนี้ย กฎหมายมันจะรุนแรงขนาดนั้นเนี่ยมันมันเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าศาลตัดสินออกมานะคะตัดสินออกมาในแง่บวกก็คือว่าไม่มีความผิดอะไรเพราะมันเป็นความ
รู้อยู่ว่าการกล่าวตำหนิคนนั้นคนนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่ก็กล่าวตำหนิคนนั้นคนนี้ ด้วยใจที่ นะเต็มไปด้วยความอิจฉาริษยา นะรู้อยู่แต่ไม่ทำเหมือนรู้จักความดีแต่ไม่ทำความดีรู้จักความชั่วแต่ไม่ละความชั่วมีเยอะแยะมากมาย ยกตัวอย่างคนรู้ว่าสิ่งนี้ไม่ดี การพูดจาส่อเสียด นะพูดจาดูหมิ่นยกตนข่มท่าน นะพูดจาด้วย ความอิจฉาริษยา นะพูดจาด้วยโดยที่เขาไม่รู้ จากเราเราก็ไปตัดสินเขาไปตำหนิเขาก็รู้ว่ามันเป็นสิ่งไม่ดีไม่ใช่เหรอ ไม่อยากให้ใครมาพูดกับเราอย่างนั้นไม่ใช่เหรอ แต่เรากลับไปพูดกับคนอื่น เนี่ยนี่เขาเรียกว่ารู้เฉยๆรู้แบบ ไม่ทำคำรู้เฉยๆไม่ใช่ว่ารู้แบบธรรมะนะ รู้แล้วไม่ทำรู้แล้วทำไม่ได้ ไม่เกิดประโยชน์ นะประโยชน์ตนก็ไม่เกิด เพราะรู้แบบนี้รู้ด้วยความละลาน นะรู้ด้วยเอาไปเทียบไปประหัตประหารคนอื่นเขาเรียกว่ารู้ด้วยความละลานรู้ด้วยความเกเร ไม่ได้รู้เป็นไปเพื่อประโยชน์ตน ในเมื่อประโยชน์ตนไม่เกิดประโยชน์คนอื่นไม่ต้องพูดถึง นะหากประโยชน์ตนยังสร้างไม่ได้มันจะไปสร้างประโยชน์คนอื่นได้ยังไง มีแต่สร้างโทษเพียงฝ่ายเดียว นะคนประเภทนี้ <coughs> สำรวจลงไปในใจตนเองดู นะว่าสิ่งที่เรารู้ธรรมะจริงๆแล้วเรารู้เพื่อตนเอง นะหรือรู้แล้วไปเทียบคนอื่นอยู่
คือถ้าพูดถึงพระอริยะบุคคลเนี่ยสำหรับเราเนี่ย มิอาจก้าวล่วง คนที่อยู่ด้อยกว่าเนี่ยจะไม่สามารถ เห็นท่านเหล่านั้นได้นะอย่างปุถุชนจะไปเห็นคนที่เสียสละทำเพื่อผู้อื่นอย่างเงี้ยเห็นไม่ได้นะ เราจะไปเห็นคุณค่าของในหลวงที่พระองค์ทรงงานหนัก เมื่อใจเรายังไม่เคยเสียสละเราจะไม่เห็นท่าน เราจะมองว่าทุกคนเนี่ยเหมือนตัวเอง แต่ในรายละเอียดของบุคคลนั้นนะมีคนที่เสียสละยิ่งกว่าเรา ก็ต่อเมื่อเราเริ่มเสียสละเป็นแล้ว เราช่วยเหลือคนอื่นเป็นเราทำเป็นแล้วทีนี้เราจะเริ่มเห็นว่าโอ้คนที่ เขาทำยิ่งกว่าเราก็มีคนที่มีสติคนที่มีกำลังสติปัญญาที่แหลมคมยิ่งกว่าเรามีมันเริ่มจะมองเห็นคนที่ คือลักษณะของคนที่เหนือกว่าเรา คนที่เขาทำได้ยิ่งกว่าเรา อันนี้พระอริยะนี่คือสุดวิสัยที่จะไปให้คะแนนด้วยซ้ำบอกว่าจะไปให้คะแนนพระ พระอรหันต์พระอนาคามีท่านจะต้องเป็นอย่างนั้นจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ได้แค่คาดคาดเดาๆเอาตามความเห็นของปุถุชน นะเว้นไว้ นะ สำหรับเราแล้วเนี่ยความเป็นพระอริยะ คือผู้ที่ประกอบ ชีวิตอยู่ด้วยความปราศจากโทษ หรือถ้าเรียกว่าผู้ดำเนินชีวิตอยู่อย่างประเสริฐ นะคือผู้ที่มีศีลบริบูรณ์ นะสำหรับเราเองนะ เป็นผู้ที่ ดำเนินชีวิตไปด้วยความบริสุทธิ์คือปราศจากโทษ ไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ คำพูดของท่านเนี่ยจะประกอบด้วยเหตุด้วยผลที่ตรงต่อความจริงเป็นไปเพื่อเกื้อกูลประโยชน์ นะแล้วท่านจะเป็นคนที่มีน้ำใจ ไม่ใช่ไม่ใช่คนขี้ตะหนีขี้เหนียว ไม่ใช่คนที่ พูดอย่างหนึ่งทำอย่างหนึ่งไม่ใช่คนเจ้ามายา นะท่านจะเป็นคนที่มีความซื่อตรง นะโดยเฉพาะสิ่งที่ท่านแสดงออกเนี่ยจะมี เขาเรียกว่าจะประกอบด้วยสติปัญญาแหลมคม ด้วยอุบายในการ แนะนำสิ่งที่เกื้อกูลประโยชน์ต่อผู้อื่น นะเราเรียกท่านเหล่านั้นว่าพระอริยะ นะพูดเป็นอรรถเป็นธรรมพูดเพื่อเกื้อกูลประโยชน์ต่อคนทำประโยชน์เกื้อกูลต่อคนเป็นผู้ที่มีน้ำใจ สำหรับเราแล้วเรามอง ถึงพฤติกรรม นะส่วนเราไม่อาจไปคาดคะเนได้ ว่าท่านจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวนี้ก็ให้คะแนนพระอรหันต์ต้อง เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้พระพระอรหันต์ให้คะแนน ถ้าชอบใจให้เป็นพระอรหันต์ ถ้าไม่ชอบไม่ให้เป็น <laughs> ให้คะแนนตัว จริงๆแล้วมันแต่งตั้งกันไม่ได้หรอกพระอรหันต์พระอนาคามี จะไปบอกคนอื่นว่าเราเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เออ <laughs> มีแต่คนบ้าแหละ